โอ้
สิบ่เบิ่งแล้ว
สุกสุกเรียบร้อย
สิป้น
หอมดินกุ้มๆแล้วดุดนี่เจ้าก็สิเฮ็ดเลยบ่เฮือนเจ้านะหรือว่าจังใดเรือถ้าทีมงานเพิ่นเว้าบ่
เลย
เฮือนนี่เจ้ามักแบบใดเฮือนนี่มักสูงหรือมักต่ำ
มักสูง
มักสูงบ่
เลย
เฮ็ดสูงก็เฮ็ดสองชั้นเอ้าแม่เจ้าอยู่ลุ่มเพราะว่าแม่เจ้าอยู่บ่ได้แม่เจ้าอยู่เทิงบ่ได้
แบบ เลยขอบใจ ให้มักช่องฉันเลย
เฮ็ดสองชั้นเนาะบ่
เลย
ทางลุ่มก็ให้แม่เจ้าอยู่ทางเทิงก็เจ้าอยู่เนาะ
เลย เลย
แม่นเฮ็ดสูงก็ดีเป็นหนึ่งเนาะพี่น้อง
ได้ชำนันก็ขอบใจทางละบาว
ได้ส่ำใดก็ได้เนาะได้ส่ำใดก็เอา
เลย ได้จำได้ก็เอา
ฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหน่ลูกอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบบุญขอบคุณ ผู้ทางที่ใหญ่ใจบุญ ให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยให้ยืนให้ยาว
โดย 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 โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
โดย
ให้ยืนให้ยาวเด้อสาธุ
สาธุเนาะ เอาเนาะพี่น้องมือตาขึ้นมาพี่น้องเอ้ยช่วงเช้าๆกับปะโทจุดจีแดงมาแต่แทงทางใดเด้นี่เนาะโอ้ อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยจุดจีแดงมา หมุนเฮือนน้องวิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง อ๋อตัวไปซะพี่น้องบ่ว่าระยะห่าง เข้าไป เบิ่งจุดจีแดงเลยเนาะพี่น้องบ้านน้องวิ โธ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปสอบถามน้องวิเพิ่นก่อนจุดจีแดงนี่มาแต่ทางใดเนาะ โอ้ โอ้ด่าเพิ่นมาแต่ไสนะสบายดีล่ะ โอ้โธ่ สบายดีสบายดี
สบายดี
เอานิบระเบิดหน่อยลูก
ระเบิด
<laughs> ฮะ
ระเบิดงาน
ระเบิดงามเนาะบ่จุดจีแดงมาแต่ไสลูก จุดจีแดงนี่มาแต่ทางใดฮะฮู้บ่
มู
บ่ฮู้ ทางดาบ่าวเขาได้บอกมานี่ฮู้บ่
ป่าป่าไปอยู่บันไตอ่ะ
ฮะ
ป่าไปอยู่บันไตอ่ะ
บ่เขาอยู่บ้านใต้
เลย
บ่อันซ่องอ้ายได้ที่ว่ามาเอารถดุดมานี่ ฮะ คนใดนะบ่าวคนใดเอารถดุดมานี่ ฮู้บ่ บ่จื้อ
บ่ไล่บอก
บ่ไลบ่
เลย
โอ้เนาะพี่น้องคือบ่ไลเพิ่น เท่าไสมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องสมทบเข้ามาเรื่อง ปรับหน้าดินว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย อีหล่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
ยังมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วัน ทิต
วันอาทิตย์บ่
เลย
มื้อไปโรงเรียนเนาะ
เลย
โดย โตไปมาเบิ่งไม้ก่อนไป ไม้
เด้อ
โอ้
โอ้
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้มันยังเลยคือถือผ้าไปใช่เหรอ
ถือผ้าน้องวิเพิ่นนี่แหละ
โอ้ก็ได้ไปทางป่าดอก
สบายดีน้องวิเด้อ
สบายดี
<laughs>
สิพันกัน
โตแป้นงามเลยนี่เนาะ ทางได้มานี่ฮะทางน้าบ่าวคนใดมานี่
บาเตียง
บ่เตียงบ่
โดย
เสาเด้ฮู้บ่ไผ
บาบุญสารวัน
บ่าวบุญสารวันโอ้จื้ออยู่จื้ออยู่แต่ว่าปั๊มนาดินของเบาไลเนาะเบาไลพาลุยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
ยังขี้ไก่เต็ม
ขี้ไก่เต็มอยู่เอาเจ้าก็เซ็ตถูออกแล้วเจ้าก็ได้เอามือเซ็ตออก <laughs> มือเซ็ตออก
มือเซ็ตออก เปื้อน
เปื้อนบ่ โดย ฮะ
บ่ได้ทอน้ำสีดออก
อ๋อถ้าได้ท่อน้ำแล้วสิสีดออก
โดย
บ่เป็นหยังเดี๋ยว ทางมือสร้างเพิ่นถูออกให้บ่เป็นหยังดอก
ขอบใจ
<laughs> มือสร้างเพิ่นถูออกให้ มื้อนี้ทางน้าบ่าวจะไปไสมื้อนี้
ไปรวม
ไปรวมเอ้า
โดย
รวมวันอาทิตย์เด้เนาะ
โดย
อ๋อลืมเพิ่นเข้าอันศาสนาคริสต์เนาะ
โดยนี่เด้รวมไปอยู่หั่นนี่
ใกล้ดีบ่
โดย
ใกล้นี่อ๋อ
เฮือนทาสี
สถานสีนี่
โดย
แต่เจ้าบ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป
เบิ่งถามเบิ่ง
บ่ได้เข้า
อ๋อบ่ได้เข้าเจ้าเนาะ โอ้โหพี่น้อง มาแต่เช้าพุ่นบ่หรือหากะมานี่
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าพุ่น
โดยถามอะไร
ถามอะไร
โดย ลุงเพิ่มโทรหาว่าไรแต่ว่า
ลุงเพิ่มโทรหาบ่ไรบ่
โดย
ให้มาดุดเนาะ
บ่ต้องนั่งเด้อแต่ว่านั่งถือขี้ไก่
เกือบนั่งกินนี่ฉันนั่งทูเอาให้เจ้าได้
เบิ่งก่อน
<laughs> เกือบนั่งทูขี้ไก่ โตไปจะได้สิได้เฮือนใหม่น่ะดีใจบ่
ดีใจ
สิได้เฮือนงามเลยได้บัดนี้ อีหล่าก็ ดุเด้อบัดนี้เด้อดุมันขยันเด้อ
โดย
บ่คาด มีหยังซอยก็ซอยเพิ่น เฮ็ดหยังซอยซอยเพิ่นเด้อบัดนี้
โดย
โตพี่น้องเอ้ยผู้แป้นบักลายเลยทั้งบ่เตียงว่าซั่นซะเนาะ
แต่ว่าสิกินบะเมี่ยงหมักหมี่
มีมักมี่
โดย
ใช่มักมี่ อันนั้นผู้บ่
โดย
โอ้เจ้าปิดมาแล้ว
ยังบ่ปิดจังน้อย
ยังบ่ได้ปิดจังหน่อยจะปิด
ขึ้นกกนำเนี่ยขึ้นกกหมักมี่
ไผสิขึ้น ฮะ ไผสิขึ้นกกมักมี่
คันไป
จะขึ้นได้บ่
พูด
จะขึ้นได้บ่ต้นมักมี่ ฮะ
หมดแฮง
บ่ขึ้นบ่ได้
จะขึ้นบ่ได้เบิ่งก็สิขึ้นเบิ่งให้เบิ่ง
<laughs> บ่เคยขึ้นบ่ต้นมักมี่นะเจ้านะ
เคย
เคยอยู่ แสดงว่าได้แล้วซะ
เคย
บ่ให้ขึ้นเด้ต้นมักมี่ ให้คนอื่นขึ้นเด้อย่านเจ้าตกเด้อ บ่ขึ้นบ่ปีนเด้
แล้วก็แข้งหัก
แข้งหักได้อีก ตกแล้วแข้งหัก เจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้
ดินแข็งแน่ดินเปื่อยแน่
ดินแข็งแฮงเนาะ
เออ
เจ้าฮู้บ่งบเท่าไรจักล้านนะ
2 ล้าน
2 ล้านบ่
เลยตะวันนี่
โอ้ วันเจ้าก็ฮู้กันเนาะ
เออ
โอ้ไปซะ
เอาปุ่มเจีย
ไปเบิ่งรถดุดก่อนไป ไปเบิ่งจุดจี้
เป็นรถดุดพอร์ต
ไปเบิ่งจุดจี้แดงก่อน <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งจุดจี้แดงก่อน จุดจี้แดงแทงเฮือนน้องวิ
สีแดงแทงใจ
<laughs> โอ้สีแดงแทงใจ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้นาทีเพิ่นกันเนาะ
กันพอร์ตดุดดุดคน
จีแดง สบายดีเด้อทาง โอ้ยสบายดีครับ
สบายดี
คักอีหลีนี่ บ่ดินงามเลยบ่บุญเนาะ
คักนะ
คักอีหลีดินเนี่ยปลูกหยังก็คือว่าคักเลย
บ่คัก บ่คัก
โอ้นี่ก่อนนี่ก่อน ย่านพันฟาดหัว อ๋อ
ดินหลาย
มันลาย สุดยอดสุดยอด
มือได้ชิแล้ววะ
สายยังนี่ บ่ สายมาได้ใช่นี่ฮะ
สายน้ำยังอีล่ะ
น้ำยังนี่
ใช้น้ำ ใช้น้ำประปาบ่
สายน้ำประปาบ่
บ่แม่น
เออหยุด
บ่ใช้น้ำสร้างบ่
บอลปิดบอลใดปิดแล้วบ่
ปิดแล้ว
เออปิดแล้วเนาะ อ๋อ สิบ่ได้เอาออกบ่นี่เนาะ ได้เอาออกเด้
ทางนี้น้ำประปา
หรือว่าเจ้าสิเฮ็ดแต่หันบ่ตัดแต่หันบ่
อันนี้คือเอาดินดันลงมาพี่แล้วก็ลูบๆไปนี่
อ๋อตัวนี้บ่ออกเนาะ
ออกมาได้
โอเคโอเค สงสัยเพิ่นดูแต่ในหัน
แล้วก็ใส่ดินโดยต้องลงมาลูบนี่เด้อ
ไถดินลงมาพี่เนาะ
นี่วันนี้บ่ดุดบ่วันนี้นี่
โอเค <coughs> สงสัยบ่ได้ดุดแล้วอยู่ในนี้ โอ้โอ้ โอ้ ดักลงดักลง โอ้
สิบ่เบิ่งแล้ว
สุกสุกเรียบร้อย
สิปด
หอมดินกลุ่มๆ ต้นหมากลำไยเด้ซะเจ้าบ่ได้ออกบ่
บ่
พอดีพอดีเอาไว้เฮ็ดเป็นห่มบ่ตัดออกเด้อ
เด้ละว่าดังนั่นน่ะเด้
เออแม่นๆแม่นไว้นั่งบ่มันใหญ่จะน้อยนี่เอาเตียงมาใส่นี่เอาเตียงใส่นี่นั่งห่มเย็นได้
ยังแดดอยู่ได้
กินหมากมัน <laughs> ตัดเลยบ่บุญสั่งตัดเลยว่าซั่น
กินชิจุบ่ บ่ตัดเด้อ
ตัดเลยอย่างเดียว สั่งตัดอย่างเดียวนี่ โอ้ เฮ้ย โอ้
ยังเหลือยังเหลือ
ขี่บ่หางมันเจ้าสิขี่บ่
บ่
<laughs> ไปขี่ญาติบ่
บ่อยาก
คือไปขี่หางมัน
ดุดแล้วก็ดุดก้นเดินกับบี
<laughs>
ขี่
เออ
ขี่กับขี่ทั้งเทิงนั่นแหละมันนั่งนั่นแหละ
อืม
พอขี่แล้วมันรุด
อ๋อสะออนแต่ดินและปลูกยังก็สิงาม
ดินแดงเนาะ
แม่น ปลูกมันต้นในบ้าน
ดินแข็งดินแข็ง
เวลาต้องไถต้อง
ยานไม้ตก
สูงๆแล้วเนาะ
ฮะ
เบิ่งแต่ไม้ยานไม้ตก
ยันไม้ตกบ่อันนี้ไม้นี่ไม้
เลย
ต้นหมกมี่คือสิบ่ได้เอาออก
สิรุดออกกัน
ต้น อยู่สิเอาออกบ่ต้นหมกมี่ก็ได้
ต้นนี้ไม่ได้ออก
อ๋อ
แต่ว่าแถวนี้จะเอาออกเอาออกก็หน่อยละบ้าแล้ว เนาะ
โอ้
ตามใจ เราสั่ง เอาออกเอาออกแล้ววะ
ก็แม่นมีอันแนวอันนั้นขุดไปย้ายบ่อนใหม่เนาะ ย้ายไปใหม่ สิได้ของ
อ๋อดูเราขำอะไรนั่นก่อน
โอ้
เนาะ
ไปว่าอยากดุดไปทางนี้แล้ว
ฮะ เฮ้ยล่ะ
ไปว่าอยากดุดมาทางนี้แล้ว
เนาะ
ให้ดู
<laughs>
แล้วว่าไปไอ้นั่นว่าไปนมัสการบ่
โดย
<laughs> นมัสการ
เอาเพิ่นเอิ้นนมัสการเด้
บ่เออ
นมัสการ
โอ้ต้นกล้วย
แต่เอาต้นกล้วยนี่ยันเบิดเนาะ
เบิดเบิดแน่นอน
แต่มันจากบอ
ฮะ
เจ้าบ่ปลูกหั่น ให้ปลูก
บ่าวแล้วเป็นคนปลูก
และบาบาปูกพอของละบาว
พ่อของ
โอ้
ผู้ตา
บ่าวอีก
โดยผู้เสียเด้
สงสัยโดนแล้วแต่ต้นกล้วย อ๋อโดนแล้วแต่ป่ากล้วยนี่
โดย
มาตัดกินแล้ว
โดย
ขายแน่
นี่คือเพิ่นสิ
กินหลายเทื่อแล้ว
ลากเงินลงมาที่ก่อนเนาะ
แม่นๆ
เอาพี่น้อง ยังอีกโดนอยู่ดอกเพื่อสิแล้ว
แม่นๆบ่แล้วง่ายดอก
บ่ได้แล้วง่ายๆเพราะว่า
10 มื้อบ่
ต้อง
บ่ฮอดดอก10มื้อ
ขึ้นลงมา
ปีหน้าบ่ได้แล้ว
ปีหน้า
<laughs> ปีหน้าบ่ได้แล้ว
มาที่เฮ็ด ดีนะพี่น้อง
แดด
แดดบ่
ใส่หมวกก่อน
โอ้ไปซะไปห่มไป ไปห่มไป ไปนั่งอยู่ห่มพู้นไป มื้ออื่นไปโรงเรียนต่อเนาะย่างไปผู้เดียวบ่หรือว่าไปกับหมู่มื้ออื่นนี่
ย่างไป กับหมู่
ไปกับหมู่เนาะ เออ
หมู่ผู้ย่างย่างหมู่ผู้บ่ย่างบ่ย่าง
แม่นแล้วแล้วดุดนี่เจ้าก็สิเฮ็ดเลยบ่เรือนเจ้าน่ะหรือว่าจั่งใดหรือว่าถ้าทีมงานเพิ่นเว้าบ่
โดย
เรือนนี่เจ้ามักแบบใดเรือนนี่มักสูงหรือมักต่ำ
มักสูง
มักสูงบ่
โดยแบบว่าคิดชื่อแบบว่า
อืม
หมู่ผู้หนึ่งหมู่ผู้ชายพอสมมุติซื้อ ได้ลูกได้ผัวก็ มาแต่งแต่ผีไปลิ้นไก่ <laughs> แขนขี้หมวกอะเด้
อ๋อ ເຮັດສູງກະເຮັດສອງຊັ້ນເອົາ ແມ່ເຈົ້າຢູ່ລຸ່ມ ເພາະວ່າແມ່ເຈົ້າຢູ່ບໍ່ໄດ້ ແມ່ເຈົ້າຢູ່ເທິງບໍ່ໄດ້ ເຮັດສອງຊັ້ນເອົາບໍ່?
ໂດຍ.
ທາງລຸ່ມກໍໃຫ້ແມ່ເຈົ້າຢູ່ ທາງເທິງກໍເຈົ້າຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ ເຮັດສູງກໍດີໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຊ່ຳນັ້ນກໍຂອບໃຈທາງລາວ
ໄດ້ຊ່ຳໃດກໍໄດ້ເນາະ ໄດ້ຊ່ຳໃດກໍເອົາ.
ໂດຍ ໄດ້ຊ່ຳໃດກໍເອົາ.
ຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນແດ່ລູກ ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ເອົາ ໃຫ້ລາວບ່າວເວົ້າກ່ອນ.
ອັນນີ້ກໍເປັນໄມ້ທາງບໍ່ຕຽງເນາະ.
ໂດຍ.
ບ່າວບຸນສາລະວັນ.
ໂດຍ.
ລົດພໍ່ໄດ້ທາງບໍ່ໄລເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືທາງນ້າບ່າວນີ້ກໍມີງົບຢູ່ 5,000 ແລ້ວກັບ 500 ເຈົ້າຈື່ບໍ່? ນ້າບ່າວມອບໃຫ້ແຕ່ລະເທື່ອ ຈື່ຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ເງິນລ້ານກໍບໍ່ຈື່.
ເງິນຫຼາຍບໍ່ຈື່?
ໂດຍ.
ບໍ່ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າຈັກເທື່ອ ສອງເທື່ອແມ່ນບໍ່?
ຈັກສາມເທື່ອ.
ສາມເທື່ອ. ບໍ່ ເທື່ອລະໜ້ອຍ ເທື່ອລະໜ້ອຍໄກນະ ແຕ່ວ່າເງິນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນໃຫ້ມານີ້ ສອງເທື່ອ ເທື່ອໜຶ່ງອະ 3 ລ້ານປາຍ 5,000 ບາດ ເທື່ອທີສອງ 500 ນີ້ປະມານນີ້ ແລ້ວກໍຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ.
ອາດຈະໄດ້ກະໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເວົ້າກ່ອນເນາະ ຈະເວົ້າເປັນບໍ່? ໃຫ້ທາງນ້າບ່າວກໍເວົ້າກ່ອນບໍ່?
ໃຫ້ເວົ້າເອງເນາະ.
ເອົາ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຊິເວົ້າ ເອົາ ເຈົ້າຊິເວົ້າແບບໃດ ເວົ້າໂລດ ໃນໃຈເຈົ້າ ເຈົ້າຊິເວົ້າແບບໃດກໍເວົ້າກ່ອນໂລດ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ທາງທີ່ໃຫຍ່ໃຈບຸນ
ໂດຍ
ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໂດຍ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໂດຍ ໃຫ້ຍືນໃຫ້ຍາວ ໂດຍ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ
ໂດຍ
ໃຫ້ຍືນໃຫ້ຍາວເດີ ສາທຸ
ສາທຸເນາະ. ກໍຝາກຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນອີກຄັ້ງໜຶ່ງ
ສິ່ງທີ່ບໍ່ດີກໍໃຫ້ດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືວ່າທາງ ບໍ່ວ່າຊິຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວນ້ອຍກໍຊິຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ມາຊ່ວຍຊູທາງນ້ອງວິ ຊື້ແປ້ນ ຊື້ເສົາ ແລ້ວກໍທາງບ່າວນ້ອຍກໍສົມທົບເຂົ້າມາ ເງິນກໍເປັນຈຳນວນຢູ່ 5,000 ບາດ ແລ້ວກໍອີກທ່ານໜຶ່ງກໍ 500 ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາໃຫ້ມອບໃຫ້ທາງນ້ອງວິເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຝາກ ຈະໄດ້ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເນາະ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ຖ້າເຈົ້າເກີດຊາດນີ້ໃຫ້ເຈົ້າເປັນຜູ້ມີວາສະໜາ ຖ້າເຈົ້າເກີດຊາດໜ້າໃຫ້ເຈົ້າເປັນເທວະບຸດເທວະດາມາເບິ່ງແຍງແຕ່ລະຄອບລະຄົວ ນີ້ ເອົາ ສາທຸນຳກັນ ສາທຸ <laughs> ດີໃຈແຮງບໍ່?
ດີໃຈ
ດີໃຈແຮງເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ຊິໄດ້ບ້ານໃໝ່ແລ້ວນ້ອງວິກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນ້າບ່າວກໍດີໃຈນຳຫຼາຍໆເດີ ຍິນດີນຳຫຼາຍໆ ໂອ້ ໄດ້ເຮັດໄດ້ນ້ອງວິໄດ້ບ້ານໃໝ່ ໃຫ້ແມ່ເພິ່ນຢູ່ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກບາດນີ້. ອາດຈະໄດ້ກະທາງນ້າບ່າວກໍຊິພຸ້ນແຫຼະ ກັບໄປຢ້ຽມຢາມທາງພໍ່ນ້ອງເອັດກໍເດີບາດນີ້ເດີ ໃຫ້ທາງນ້ອງພັກຜ່ອນ ບາດນີ້ເບິ່ງຈຸຈີແດງຖ້າ <laughs> ດຽວບໍ່ແລ້ວກໍຊິ ນ້າບ່າວກໍຊິເຂົ້າມາເບິ່ງແຍງໄວ້ອີກເດີ. ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກ ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ໂອ້ ແຈນີ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ດຸດແຈນີ້ບັດນີ້ເນາະ. โอ้ ເຂົ້າມາທາງນີ້ สบายดีอาจารย์ โอ้ โดย สบายดีพี่น้อง โอ้ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ. <laughs> ເພິ່ນຊິທຸຍບໍ່ອີກບໍ່ຢູ່ເທິງນີ້ເນາະ. <laughs> ແມ່ນຫຍັງປູກຫຍັງຫັ້ນນະຮະ?
ຕົ້ນໄມ້ອັນນັ້ນນະ.
ຕົ້ນຢາງບໍ່? ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ຕົ້ນດູ່ເນາະ. ໂອ້ ເສຍດາຍຂອງແລ້ວດຸດລົງ. ອັນນັ້ນເປັນປ່າຫຍັງສະ ໝາກນັດບໍ່? ໂອ້ ເປັນໝາກນີ້ຄັກແລ້ວນີ້ ກິນແບບຂອງທຳມະຊາດເລີຍ ໝາກໄມ້. ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍຄືມາສົ່ງຂ່າວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮັບຮູ້ຮັບຟັງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືນ້ອງວິໄດ້ປັບທີ່ດິນຈະເຮັດບ້ານໃໝ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍທ່ານເຂົ້າມາແຕ່ລະຊ່ອງແຕ່ລະຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທີ່ມີທາງບ່າວຕຽງ ບ່າວໄລ ແລ້ວກໍທາງບ່າວນ້ອຍນຳ ແລ້ວກໍທາງບ່າວບຸນນຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັນ EP ໜ້າ. ສຳລັບ EP ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.